โอ้ <laughs> โอ้อย่างนี้นี่เองไอ้เหี้ย กูเข้าใจแล้ว ระเบิดอันดับหนึ่ง กูเข้าใจแล้ว
ลูกยี่เขาหน้าย้อนมา เด็กเกมจะมีหวัง
เออ เวอร์ขีละ อือหืออือหือ
แล้วมันทำไมมันเล็ง
เหี้ย อยานะโอเมน โอ้ ชี้หายแล้วเคลียร์ได้เปล่าวะ <laughs> กดผิดไอ้เหี้ย โอ้ชิต
เออ
เอ้ย โอ้ เพียบเลยล่ะ ว้าว that's so high ยังวะเอาเพร หุยแรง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  เช็ดแค่เพื่อน <laughs> รอดใจเลย แหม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  แหมแหมแหมกูยังมี นี่เบามากเลยวะ ถ้าไม่เชื่อมอะ
กินไปรถออกธนูเฮีย
<laughs> โอ้ยเจอคนจีนเนี่ยว่ะ เก็บแล้วแตกช้าไง เอาตีเร็วหน่อยให้เก็บแตกเร็วขึ้น เนี่ยช่วงเช้ามันบันเทิงกว่าที่คิดนะ โตโร่มา นั่นแหละ <laughs> ใครมันเลยอ่ะไอ้เหี้ยนี่มัน DPS นี่หว่า เกมนำสนุกว่ะ ออกได้ออกได้ตัวเป็นนักออก ไปก่อนเด้อ เฮ้ยไปบ่ได้เวนเอ้ย แหวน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  ตายนะ ก็มันเล่นในป้อมข้าเองอยู่สิ ต่อนิดเดียวเองเว้ยไม่แรง
เพื่อนมันยัดเพื่อนมันยัด
สวยอยู่นะ2-2
เป็นไป มันเลยไม่ซ้
พ่ายกับคิริโตะ
คีล่าโยน
อีลาโยน
เฮ้ยเหี้ยเน็ต
เอาเฮ้ยไม่ ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยมี
ไอ้เหี้ย
คนกลางอาณาเขตไอ้เหี้ย แดนไร้ขอบเขตก็ไม่อาจต้านทานนะ
อีพี่ฟิกหรืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ฟิกมันเป็น skill ใหม่
มันเป็น มันปรับใหม่ไงเห็นปะ
กูเห็นเอฟเฟกต์มันเหมือนฟิกไงมันเหมือนฟิกไงแบบมันฟิก
ที่เงาแม่งเหมือนเอรันดอร์
อันนี้คือทิ้งไปข้างหน้าใช่ปะ
แบบเงามันขยับ ไปข้างหน้านะทิศทางที่เลือกเลย อ๋อ object เกิดสินะ
เอามาดิ
เฮ้ยมันหลุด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 มันโดนบุกเกนนี่
เอาแล้วไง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 จังหวะนี้จังหวะพี่เกม
เอ้ย เอาเกาะไปอ้าวเชี่ย เกาะอีกแล้ว
หลบไปแล้ว
เอาละเคลียร์คลิปเฮียมันโดนบุกเกนใครก็ไม่รู้
กูนี่แหละ <laughs> โยไว้โมง
เฮ้ยเดี๋ยวได้ ตูม
กลัวโดนล้วงอ่ะ
เหี้ย
เนี่ยพี่เกม
โอ้ยหนีหนี โอ้
โอ้ยกูโดน
โอ้
ไอ้นี่
ตัวกล้ามเนื้อเยอะชิบหายเลยว่ะ
ขอแล้ว
โกโจผู้นี้ โอ้ย สัมผัสแล้ว
โอ้เฮีย
เหี้ยแม่ง
ชิบหายแล้วว่ะมิก
โอ้ยกูตายแล้วเหรอ
ชิบหายแล้วว่ะมิกกูก็โดนว่ะ ว้า อุ้ยอุ้ยสวยสวย
ไปเลย
ได้กลับมาสอง
โจ
มับเหลือแต่ตัวกล้ามเนื้อไอ้เหี้ย
เป็น สีชาติ
ตูม
挙式紫。
เอ้ย
เหลือตัวไข่
เอ้ยแต่เขาสู้ไม่ได้
ปับ
อ้าว เฮ้ย
มุรสกิ
แม่งแอคลงไฮไลท์อีกแล้วเนี่ยกูว่า
<laughs>
เฮ้ยเตะตาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ กูก็เดินยัดอืม
ใครเกิดนะนาคอส
ไปดีกว่าถ้าเจอนาคอสไปแล้ว
<laughs> ไม่อยู่ช่วยกันเหรอจะปล่อยมุรา ฮ่าฮ่า ใครเกิดอีกแล้วดาซี่
กูอันนี้ถ้ากูโดนไฟตูนกูตาย
เฮ้ยมันสตาร์ทรถมามันไม่ได้มาหนึ่งเนี่ย ไปไหนวะ
ยีน่าให้หน่อยยีน่า ยีน่านั่นแหละนั่นแหละเออ
ยกไปได้ปั๊บ
ตายซะมึงอ่ะ
เชี่ยแล้วเยอะคิดดีๆ ว้าวโอ้ยโตโร่ยกกุย
ไอ้ฉันมาช่วยแล้วไอ้นักเรียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนักเรียนนักเรียน
เอา
ครับอาจารย์
<laughs>
โก ไปแล้ว
ช่วยอาจารย์ก่อนไหมตอนนี้
อาจารย์
โอ้ยทูเลนมา
เยี่ยมใช้มอส
ไม่ใช่มอส ผู้คอสเพลย์เป็นโกโจ สี่คนเรามาห้า เกาะไป
เราไปเยอะกว่าเอ้ย กูจอยป้อม ไปทำดี
กูบอกเลยแย่งอย่าแย่งทูเรนกู
โอ้ย เจ็บ เชี่ย เฮ้ยตายผีเสื้อกูซะ ชิเนะ ไม่เห็นตายเลยวะ
เดี๋ยวกูช่วย
ไปอยู่ไหนมันอยู่ไหน เออ <laughs> งงงงอ่ะผีเสื้อไปกัดให้ตายวะ ดูยังไงก็ตายไอ้เหี้ยเมื่อกี้ โอ้
ปุ้ง
ยชิบหายแล้ว
ไอ้เฮียไม่เห็นเหรอ
โอ้โห โอ้ยโบแตกเหลือแค่วีล่าอ่ะเฮ้ยฉันจะกด2หลบให้ได้ ดิจิตอลอะ เอาละโกเอ็ม เย่ เออล่อ
1,900แล้ว1,900แล้ว
เอ้ยเริ่มใกล้ความจริง เอาดิถ้าคุณไม่ออกจากป้อมคุณก็ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบซ้ายหลบขวา โอ้ยโอ้ยเข้ามาในป้อมเลยเหรอใจกล้าไม่เบาเนี่ย ไม่ไหวแล้วรับได้ไม่ไหวจะไปเล็งป้อมเลยหรือไม่แต่เพื่อน มัน พันเดียว600ฉันเอง เออ
เฮ้ย
โย่ อี โหหัว <laughs> ป้อมไม่อาจรักษาเจ้าได้ ไม่อาจดูแลเจ้าได้ แต่ทุกป้อมยิงนานๆเกินก็ <laughs>